สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ลอตใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่นะคะเป็น bed doll ค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นของ iBloom นะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะชื่อว่าชูก้านะคะ เป็นตัวสีขาวค่ะเดี๋ยวจะขอบีบนิดนึงนะคะ ให้ดูว่ามัน slow แค่ไหน ว้าว มัน slow มากเลยนะคะ ก็จะมี ball chain อยู่ข้างในให้ดูว่าเป็นสีทองนะ กลิ่นจะหอมมากนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะจะชื่อว่า นี่นะคะบราวนี่นะคะ จะเป็นตัวแบบนี้นะ ก็จะมี ball chain สีทองให้เหมือนกันค่ะ กลิ่นก็หอมแล้วก็ให้ดูความ slow นะคะ slow มากนะคะ นี่นะ เป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ นี่หอมมากเลย นี่นะ มีสองตัวค่ะ ตัวจะใหญ่มากๆเลยนะ นี่ค่ะขนาด ใหญ่เท่ามือเราเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกัน อย่างต่อไปนะคะก็เป็นมินิลูกพีชนะคะ ของ iBloom เหมือนกัน นี่นะของ iBloom จะมีสองสี จะเป็นสีชมพูกับสีออกเหลืองทองทองนะคะ สวยมากแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูความ slow นะคะ ว้าว slow มากนะคะ เป็นมินินะ กลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลย ball chain เป็นสีทองนะ นี่นะ ลูกเล็ก อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ นี่นะความ slow กลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ นี่จะเป็น ball chain สีชมพูนะคะ ค่ะ เป็นแบบมินินะคะ มินิลูกพีช ต่อไปค่ะ จะเป็น นี่นะคะก็เดตาม่านะ ค่ะ นี่จะอยู่ในเปลือกไข่นะ นอนอยู่ในเปลือกไข่ นี่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนอนอยู่ในข้าวผัดค่ะ นี่นะคะ นอนอยู่ในข้าวผัด ต่อไปค่ะจะเป็นแคคเกอร์ดิสนีย์นะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลย จะเป็น นี่นะคะ เป็นสีนี้นะ สามารถแคกได้นะคะ มีนี่ด้วย ต่อไปค่ะเป็นมาการองทาวเวอร์ลีลาคุมะนะคะสายสามารถยืดได้แล้วก็เป็นแท็กนะ นี่นะ ต่อไปเป็น รองเท้าคาบินะคะ สีชมพูน่ารักเลย มีแท็กด้วยนะ ค่ะ ต่อไปจะเป็น ไส้ไหลนะคะ ไส้ไหลคาบิ เป็นแบบนี้นะ ค่ะ มีหลายตัวเลย ค่ะ ก็จะมีแท็กข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะคะ เป็นของเรานะ ค่ะ อันนี้เป็นของเรา นี่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ไส้ไหลคูมะนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่มีแท็กนะคะ ค่ะ มีสองสีนะ อันนี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ปังแผ่นนะคะ เป็นปังแผ่น มินนี่ค่ะ นี่นะ ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้เป็นเขียนว่าดิสนีย์นะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็น เบรดโดหมีนะคะ น่ารักมากๆเลยอันนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ นี่นะจะเป็นหน้านี้อันใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นชิมพับคิตตี้ค่ะ สีน้ำตาลมีแท็กด้วย ต่อไปเป็นขาหมูนะคะ มีสองสีเลย จะเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น อิชิรุนะคะ นี่ก็จะมีเป็นอิชิรุกระรอกค่ะ ก็อิชิรุกบนะ อิชิรุหมู อิชิรุแพนด้าค่ะ อิชิรุเสือ อิชิรุหมีชมพูค่ะ ค่ะ มีอย่างละตัวเท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลย ต่อไปค่ะจะเป็นสตรอเบอรี่ลีลาคุมะค่ะ ก็จะมีสายสองสีค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูสามารถยืดได้นะคะ นี่สีแดงค่ะ สามารถยืดได้เหมือนกัน ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่นะคะแพนด้าบอล มีสามลูกเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าแลบลิ้น แล้วก็เป็นหน้าโบชมพูค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าผู้ชาย แล้วก็หน้าแลบลิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าโบแดง แล้วก็โบแดงนะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นป๊อปคอร์นเด้งนะคะ นี่นะ แล้วก็ปลาฉลามค่ะ ก็ตัวคาบินะคะ สีน้ำตาลนะ อันเล็ก ต่อไปเป็นปังหนอนค่ะ อันนี้เป็นนี่นะ magnet ด้วย อันนี้เป็นปังเกียวนะคะ มีเพลง magnet ด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นครัวซองอันใหญ่เลย นี่มี magnet นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นมัฟฟินนะคะ มัฟฟินมี magnet ด้วยนะ แต่มันคงไม่เห็นนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ มี magnet นะมัฟฟินอันนี้ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะ เป็นโดนัท เอช เค นะคะ แล้วก็เป็นบันอูมามินะคะ ต่อไปก็จะเป็นบันกัดต่างๆ เป็นหน้าๆ แล้วก็เป็นราดซอสนะคะ ต่อไปเป็นโดนัทลีละคุมะนะคะ ก็จะมีหลายสีหลายรูปแบบเลย ต่อไปก็จะเป็นฮะเก่านะคะ ก็จะมีนี่นะ เป็นแบบมีเดียมนะ ต่อไปเป็นขนมปังค่ะ เป็นขนมปังหน้าคิตตี้นะ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาล เป็นรูป My Melody ค่ะ สีม่วง สีเหลืองนะคะ ต่อไปจะเป็นขนมปังแพ็กเกจ My Melody นะคะ ก็จะมีสองอัน ก็เป็นบันกัดนะคะ บันกัดอันนี้จะมีรูปหมีโพกับ My Melody ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกบเคโลนะคะ มีเป็นขนมปังนะคะ น่ารักมากๆเลย ค่ะของล็อตใหม่ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ